ใช่เลขเสร็จ
นี่
ดีดอกแล้ว
รุดบ่
สวัสดีค่ะลุงพล
ดีครับ
FC ก็
ครับ
แม่มาถ่ายรูปมา รอแป๊บนึงนะครับ
นี่นะคะโอ้ยเฮ็ดเป็นสุอันสุแนว
ครับ มันร้อนเสื้อมันไม่ซับเหงื่อ
อืม
เสื้อมันแบบ มัน เหงื่อมันไม่ออก
พี่โก้ตัวนี้ใส่สบายมาก เย็น เนี่ยเย็น
อันนี้เราทำในร่ม
ถอดเสื้อเองใจกล้อง
ตัดตรงไหนครับ
เรียนเอาอีก
นะคะมี FC มาขอถ่ายรูปกับลุงอีกแล้วนะคะมาเมื่อสาย
คือเด็กหน่อยอยู่ เอิญพัดลุงได้ยังไง อ่ะเอามาถ่ายรูปให้แม่หน่อย
<laughs>
ครับผม
เขาจับนิดนึง
ได้ครับได้
ผมจะทำไว้
ครับผม
นี่นะคะลุงก็โอ้ย
มีโอกาสไปเที่ยวที่ลานหลวงปู่นะฮะ คุณปี ยาครับ
เห็นจะได้เลยค่ะ
ตัดตรงไหนครับ
นี่นะคะ
ที่วัดดูวงกบ
เอาตรงนี้ไปก่อนไหมครับ
ลุงเนาะมาลุงก็มาแล้วก็มีนะคะ พี่น้องก็มา ให้กำลังใจนะคะ มาถ่ายรูปนะคะมานะพี่น้องของญาติพี่น้องของแม่ครูนะ
ฝนตกไปเนาะแบบนี้
ที่ดูวงกบนะตัวที่เรารื้อออกเท่าไหร่
สวัสดีครับ
โอ้
กินบ่ค่ะพี่แก้วละ10 บาท
นี่นะคะแม่ค้า
อาหารว่างก็มาจ้า
ครับพี่
ร้อนไหมแม่
ร้อน
ตกแน่
ร้อนเนาะ
ผมกี่ระดับแล้วผมเจ้าแล้วแค่ระดับเจ้ากันแป๊ดแป๊ดจะว่าเอาเส้นนั้นไปแล้ว เจ้าว่าคือผมที่กัน ไปหาระดับไปแล้วนี่ออกเพื่อนแล้ว จะมาจะแป๊ดจะว่าเอาตัวนั้นเป็นระดับ
วางแผนนะคะวางแผน
ไม่อยากมันจะลบเองมัน
เอายังไงเนาะ
เอาอยู่กัน
นายช่าง
นายช่างก็กำลังเนาะ
ถึงเอาง่ายเลย
วางแผนนะคะ หลังจากที่รื้อเรียบร้อย
ก็คงจะไม่ นะคะ เพราะว่าลุงเป็นนะคะที่ช่างแบบ
ทำระดับแบบนี้นะ
จะให้พี่ดู
แสดงว่าต้องเอาที่สูงไว้เป็นหลักเป็นตำแหน่ง
งาน
ต้องไล่ขึ้นไล่ขึ้น
แล้วก็ทีนี้
อันนี้รื้อเรียบร้อย
ลุงพันธุ์ก็กำลังทำ
เพลงผิดข้างหนึ่ง
ดูช่อง
เอาไง
ว่างระหว่าง
จริง
เดี๋ยวออกเลยจะเอาที่
โอ้ยก็เยียออกแล้วก็มา
ขอบอิฐ
ก็ทำมาทางนี้
มันมีความ
รอดูกันต่อไปนะคะ FC ตอนนี้ก็เนาะ กำลังอยู่ในนะคะ
แล้วมันสำคัญนะเมื่อกี้ใส่ตัวที่สองมันคือคนละอย่าง
ไปท่วงก็ไอ้มืดอยู่นี่
โอ้
ไอ้มืดจับ
นี่รื้อแล้วนะคะรื้อแล้ว เพราะว่าเหล็กนะคะมันเนาะ ต้องทำให้มันได้มาตรฐานนะคะ มันบางเหล็กที่บางก็รื้อแล้วนะคะรื้อออกเป็นบางส่วนแล้ว
โครงสร้าง
สูงกว่าฝั่งนี้อีก การเข้ากันไม่ได้ต้อง
ลูกหมู
กัน
นี่นะคะเราก็เชื่อมแล้ว แต่อันนี้มันจะบางหนาเนาะมันจะไม่บางเหมือน
พี่แอม ผสมปูนเลยพี่
เดี๋ยวเราก็จะไปผสมปูนเนาะช่วยกัน ผสมปูนกับแอนไป
ใช่ครับ
นี่นะคะช่วยกันได้ก็ช่วยกัน
มีใครกินไหมวุ้นอ่ะ มีใครกินไหมครับวุ้น
ที่มาอุดหนุนหนูแน่แก้วละ10 บาท
ทำเองบอก ทำเองรับกลับมา
จ้า
ทำเองค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไป
เฮ้ยงานเรามาแล้ว
มีกี่คนพวกเรามากี่คน
เดี๋ยวเราก็จะไปทำ นี่ก็ได้ได้แอนนี่ทั้งนี่
สาวบุญถิน
ไม่ใช่เราจะยก
เรามากันกี่คนนับเลย
เรามากันกี่คน
เราจะยกไปผสมปูน
10 คน
ไปยกกระบะไป
เอาไปบ่ไปผสมตรงไหน มันมีสองอันอยู่ได้นั่นนี่ก็มี อันนั้นก็มีได้กระบะ
ไม่เป็นไรอันนี้เอาแล้ว
ตายแล้วตายอย่างละ
นอกก่อนเนาะ
ไปทางนี้เลยเดินทางนี้เลยคณะเดินยาก
โอ้ยไปแอนไปก่อน
มา ทำข้าวเจ้า
โอ้ย ตายแอนไปเลย เหยียบไปเลย
แล้วแอน
ไปตรงไหนแอนไปตรงนู้น
ตรงนี้จะมาต้องตั้งใจไก่จะต้อง
ตรงนี้เลยบอก โอ้นี่นะคะ
จอบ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 นู่นจอบจอบ
หาจอบหาจอบก่อน เดี๋ยวเราก็ จอบน้อยแท้ โอ้ยแขนปกเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตรงนี้ก่อนนะคะผสมปูน
ทำไมง่ายจังยังไม่ได้ออกแรงเลย
จอบเสียม ไปเราไป ฝั่งนี้กันนะคะ เรามาทำที่เราทำได้เนาะ เราทำได้เราก็ทำช่วยๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ